เราจะมากินไก่ทอด เก้าพัน ล้านชิ้นกันนะครับ <laughs> อันนี้เราเน้นหานะครับผม เก้าพัน ล้าน เก้าพัน ล้าน เก้าพัน ล้านชิ้น เก้าพัน ล้านชิ้น ผมขอเป็นไก่ ผมขอเป็นไก่ที่เยอะที่สุดในโลก ไก่ยาว ไก่ใหญ่ไก่ยาว อ่า นี่ผมถามไปแล้ว ชีสเบอร์เกอร์ ไก่ทอด โอเค ผมจะขอเป็นไก่ทอด เก้าพัน แสนล้านชิ้น เก้าพันแสน อันนั้น เก้าพัน ล้านชิ้นไปแล้วใช่ไหม อันนี้ เก้าพันแสนล้านชิ้น โอเค ผมจะขอเป็นเมนูธรรมดาแล้ว โอเคครับ เน็ตผมหลุดอีกแล้ว ซึ่งคราวนี้ผมขี้เกียจเข้าแล้วนะ ก็ผมกะจะเอาเป็นแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ที่มีชีสเยอะที่สุดในโลก <laughs> แบบชีสใหญ่เท่าเท่าระบบสุริยะ อันนั้นก็เวอร์เกินไป <laughs> ฉันจะให้คุณสิบดอลลาร์ถ้าคุณไม่ให้เกย์กับผม <laughs> เอ้ยเกย์ยังไงวะ ตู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 โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ เข้ามาในแมปแล้วนะ เฮ้ย เออ เออ เข้ามาแล้ว เออ มันยังไม่ได้เข้าเลย ไม่ใช่ โอ้ย เข้าละ ตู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 อันนาวมีมแอนิเมชันอะชิงเชนะหนึ่ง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 ชิงเชนะอะไรนี่เหมาะสมมาเอโยมาดูนี่พี่ชายช็อกโกแลตเบอร์รี่อังกฤษออสเปนอังกฤษไม่ฉันจะให้คุณ
Please, don't answer me! Please,
ฉันกำลัง คานูมคาบูม บอม ฉัน ให้คะแนน นิ่งไว้ โอเค อ่ะ นี่ครับ มีมนิ่งไว้ไม่มี โอ้ หยุดเคี้ยวเสียงดัง
Stop chewing so f out, bro. Leave that little guy alone. The f is you gonna do if I don't?
เบ้อ คืออะไร
Stop chewing so f out, bro. Leave that little.
เก้าบวกสิบเท่ากับเท่าไหร่
You stupid.
ได้นะ
What's nine plus ten?
twenty-one.
You stupid.
ไม่นะไม่ในวันไม่ในวันคือยังไงนานาไม่ในวัน twenty one twenty one คืออะไร นานา นานา is stupid คือยังไง โอเค ซึ่งผมขี้เกียจ ขี้เกียจอะไรรู้ไหม ขี้เกียจเล่น หมูอ่ะอ่ะอ่ะ หมูอ่ะอ่ะอ่ะ คือยังไงวะ หมูฮ่าฮ่าฮ่า หมูฮ่า หมู โอเค เดี๋ยวผมเปิดหน้าจอให้ดู โอเค ผมขี้เกียจเปิดนะ อะไรเนี่ย โอ้สควิดเกม ติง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  โอเค อันนี้นะครับ น่าจะเป็นสควิดเกม แดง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  โอเค อันนี้ผมจะ ทำเป็นแบบให้ตัดต่อว่า ว่า คำว่า Squid Game แล้วก็ แล้วก็จะมี อักษร อักษรอะไรอะไรอะไรแบบ แบบเหมือน เก้าบวกสิบเท่ากับอะไรเมื่อกี้ อักษรนั้นนั้นอะ ท้ายๆนั่นนะ นั่นนะนั่นนะนั่นนะ โอ้ยได้รับไปแล้วได้รับไปแล้ว ได้รับไปแล้วได้รับ ผมว่าคนที่จะชนะก็คือผู้หญิงคนนั้นน่ะ ผู้หญิงคนนั้นน่ะที่มีหลอดสีส้ม ไม่ก็ผู้หญิงที่มีหลอดสีเหลืองอ่ะ มีอยู่สองคนนั้นแหละ ผมว่าน่าจะหลอดสีเหลืองมากกว่า ตอนนี้เริ่มกลายเป็นสีส้มแล้ว เพราะว่ายิ่งของใครแดง ยิ่งอันนี้ คือยังไงก็ไม่รู้ โอ้ ผมว่าคน คนที่จะชนะก็คือผู้หญิงที่มีหลอดสี สีเหลือง โอเค คุณผู้หญิงคนนั้นน่าจะ ได้ แน่นอน เร็ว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 เอ้า I am not noob นะ ผมไม่ใช่ noob นะ เพราะว่าผมคือคน นิ่งไว้ นิ่งไว้ ผมว่าแล้ว เย้ ผมเดาถูกส่วนท่านผู้ชมล่ะเดาถูกไหม ตาต่อไปผมจะต้องเอาชนะผู้หญิงคนนี้ได้ได้เลย ผมหมายถึงในเกมนะไม่ใช่ในชีวิตจริง ถ้าในชีวิตจริงนี่คือแบบ กลายเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้เลยนะ เดี๋ยวรอตรงกลางมา โอ้ย โอ้ย โอ้ ไม่มีมา โอ้ย ไอ้นี่มัน โอ้ย โอ้ย อืม อืมอืมอืม อืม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 ผลักคนอื่นเลย โอ้ย โอ้ย ฮะ ไอ้อย่าบึ้ง อย่าบึ้ง โอเค ผมว่าผมตายแน่นอน เออ ตื่นไม่ได้ด้วย โอเคผม ผมทายว่าคนที่มีหลอดสีเขียวอ่อนชนะ นั่นน่ะ ตรงนู่นน่ะ อ่า ผมมาตรงนี้ได้แล้ว Happy birthday, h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 appy birthday. I do you. เอ้ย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 โอ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้าวโอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ย And going further, time panel, when you right to have somewhere today, walk it. Your shadow, you figure on the journey, the front time panel, when you right to have.
เมื่อไรเนี่ยเอ้ย เมื่อไหร่ อ่า มามามา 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 มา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  ผมอยากจะได้นอนนุ่ม ไม่ก็หูฟังไม่ก็กาแฟ ไม่ก็สเปรย์นอนหลับ ลูกโป่งน้ำเนี่ยคือ คือการป้องกันน่าจะเป็นการนอนนุ่มมั้ง โอเค อืม เอ้า มีคนเอาไปแล้วโอ้ย ผ่อนคลายก่อนผ่อนคลายดีเอ้ย ผ่อนคลาย อุ้ยอุ้ย ปิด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  ปิด ฮ่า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  ยังไงกูแบบสองฮ่า ฮ่า โนวีโนวีโนวี โนวีโนวี โอ้โหผมนอนไปอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยผมเกือบได้ตังค์แล้ว ได้สองได้สองเลยเนี่ยเย้ ได้รับสองร้อยเหรียญนะ ได้นอนนุ่มมา แปดห้าเหลือแปดห้าครับ เหลือแปดห้า ตอนนี้ผมแค่เก็บเหรียญไปเรื่อยๆ ผมก็จะได้สองร้อย ขอสักสองร้อยหน่อยดิเพื่อน ต้องว่าชูบะเข้าละชูละข้าอ่ะเอามาชูมาชูมาเด้อเนาะ ไอ้น่ะอ้ออูเรชูบะเข้ามาจีดาเชื่อ เอามาเด้อบะกูพ่อดอพุทธ Hello, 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 hello. Want you right to have some water? Right, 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 right. แม่ เอ้ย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 เหรียญเอ้ยเอ้ยเอ้ยเหรียญเอ้ยเอ้ยเอ้ยเหรียญเอ้ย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 เหรียญนะ นะมือมามือมา อืมนะ ชอบ เย้ ผมว่ามันต้องมาผลักผมอย่างแน่นอน เพราะมันจะอิจฉาผมมาเลย ว่าแล้วพักพักผ่อนคลายเออ ได้ว่ากันฮัลโหล ลุกไปย้อนดูเรียนในวันทำ Hello, you right moment right อ่าได้หมอนอีกเฮ้ย ไอไอคนนั้นมัน อะไรเธอ And you lay to have some fun. I tell her you have one little home. Any from when you lay to have forget. When you lay to have fun. โอ้โห ผมตายเพราะว่า เพราะว่ามันไม่มีของกินให้ผมเลยดิ โอ้แล้วก็ แล้วก็ ผมใช้นอนนุ่มแล้วมัน มันก็แค่ถ่วงเวลา เนี่ย มันมีแต่ยาเนี่ย ยาที่ทำให้ชีวิตเราอยู่น้อยลงอ่ะ เฮ้ย อ้าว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  มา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 แมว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  Hello game, hello dream, hello dream, hello dream. ไม่ได้อยู่ที่นั้นได้ที่เดียวนะเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ช่างคือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อาจจะไม่ได้ว่าจะไม่ได้ใครเฟรชกิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ็นมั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 น ช่างคือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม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  อืมอืม อืม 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 ผมมาหลบใต้เตียงแล้ว โอ้โหยโอ้ย นี่ก็ขยันผลักซะเหลือเกิน เฮ้ยพักพักบ้างผลักมันบ้าง เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผ่อนคลายเอ้ย เอ้ยเอ้ยผ่อนคลาย โอ้ แทบไม่ชนะเลยอ่ะ ไม่แฟร์ โอ้โอเคงั้นออก ฉันเกิดมาเป็นไก่ โดนแกเลี้ยงเอาไว้ วันวันๆไม่ต้องทำอะไร แค่กินล่อไข่แอะแอะ พอแค่นี้นะครับ